ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับทั้งคนเก่าคนใหม่สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผม อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องเล็กๆให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับและยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยครับผม ก่อนที่จะมาพูดก็คือก่อนที่จะมาพูดถึงธนบัตร ยี่สิบ บาทของรัชกาลที่สิบก็คือถ้าใครที่เป็นอาจารย์หรือว่าใครที่มีความรู้มากกว่าผมก็ ก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมถ้าหากใครที่ชอบไม่ชอบก็กดข้ามไปก่อนได้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมวันนี้สั้นๆง่ายๆนะครับผมผมเห็นช่องใหญ่ๆแล้วก็นักสะสมหลายๆช่องเขาประกาศตามหากันอยู่นะครับผมเขาให้ราคาใบละ สามพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทถึง สามพันห้าร้อย บาทครับผมบางช่องก็อาจจะให้เยอะนะครับถึง สี่พัน บาทเลยนะฮะ ก็ ข้อมูลก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากมายเลยครับก็มาเรามาดูกันเลยนะครับผม ที่เขาตามหากันนี่คือ เป็นเลขอาราบิกนะครับผม ท่านผู้ชมสังเกตดูนะฮะ นี่นะครับสังเกตแค่นี้เองครับผม นะครับ เดี๋ยวซูมก่อนฮะ อ่า ด้านหน้าก็จะเป็นเลขสามใช่ไหมครับเลขสามจอจานหนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งสี่สี่หกใช่ไหมครับอ่าเราก็มาดูด้านล่างต่อนะครับ ก็เป็นเป็นสามแล้วก็เป็นตัว E ก็นี่ก็เหมือนกันนะครับหนึ่งเจ็ดสาม แล้วก็เนี่ย หนึ่งสี่สี่ศูนย์นะครับผม สังเกตสังเกตใช่ไหมครับผม เลขมันตรงกันใช่ไหมครับข้างบนกับข้างล่างใช่ไหมครับเอา ข้างบนกับข้างล่างมันตรงกันใช่ไหมครับผม แต่ถ้าหากเลขอันใดอันหนึ่งที่ว่ามันพลาดไปหรือว่ามันไม่ตรงกันนะครับผมก็นั่นแหละครับที่เขาหากันนะครับผมไม่ใช่แบบนี้นะฮะ เขาซื้ออยู่กันจริงแล้วก็มีอยู่จริงนะครับผมผมเห็นตัวอย่างแล้วนะครับผมแต่สำหรับส่วนตัวผมไม่มีนะครับมันมีอยู่จริงนะฮะ ก็สั้นๆง่ายๆเลยครับเอาแค่ว่าเลขดูแค่นี้เองครับเลขตรงนี้ไม่ตรง แล้วก็ตรงนี้กับตรงนี้ไม่ตรงกันตรงไหนก็ได้ครับอันไหนที่มันไม่ตรงก็คือนั่นแหละครับเก็บไว้เลยนะครับผม หรือจะขายให้ผมก็ได้นะครับถ้ามีนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าจะติดต่อผมไม่ใช้ ไอ ดี ไลน์ นะครับผม Facebook ก็มีนะครับผม ก็ผมก็ขึ้น Facebook ไว้ให้แล้วนะครับผม บางคนถามว่าติดต่อได้ยังไงก็มันมี Facebook อยู่นะทักมาทาง Facebook ได้นะครับ ถ้ามีนะครับผม แล้วก็ <coughs> บางทีก็ตรงนี้ไม่มีนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ ส่วนด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเราจะมาพูดคร่าวๆนะครับผมแต่เรื่องจริงนะครับ ก็ สามพัน บาทถึง ห้าพัน บาทก็ประมาณนี้นะฮะ วันนี้ก็ข้อมูลก็ประมาณนี้นะครับผมหากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของธนบัตรใกล้ๆกันต่อนะฮะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเรามาย้ำกันใหม่นะครับผม เรามาย้ำกันอีกทีนะครับ เอาเป็นว่านี่นะครับผม เลขอาราเบตสีแดงนี่ครับด้านบนกับด้านล่างไม่ตรงกันนะฮะอันนี้คือตรงกันนะครับผมถ้าใครที่รู้ว่า เราลองนับดูนะครับ ลองอ่านดูว่ามันตรงกันไหมถ้าไม่ตรงก็สังเกตไว้เก็บไว้เลยนะครับอย่าใช้นะครับมันขายได้จริงนะครับผมเพราะว่าเขาผลิตออกมามีการผิดพลาดนะครับผม สังเกตถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เชื่อก็ลอง search ดูได้เลยครับ มีแต่คนซื้ออย่างต่ำ สามพัน บาทแน่นอนนะฮะ ก็เขาทำเขาผลิตออกมามีการผิดพลาดนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็สั้นๆง่ายๆนะครับผม ก็หากผู้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ หากผู้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเล็กให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับสวัสดีครับผม